เออ
เออเอามาบ้านวันนี้แล้ว
ครับ
ไม่ได้เป็นลูกน้องกับ
เลยได้เดอะแก๊ง
เออก็เลยมาพอพอดี อันนี้รถทีมงานก็เพิ่งมาถึงรถลำโพงก็เพิ่งมาถึง
แม่นครับ
มาแวะกินนะ จะไปบุรีรัมย์ครับน้องทีใช่ ใช่เนี่ยครับมีพี่ตำรวจมีตำรวจมันพอทดสอบนะครับนี่
ขึ้นมาครับ
อ๋อพี่คุณมากเหรอ
ตอนนี้อาจารย์มันเหมือนต่างทางนั้น ไป
ฝากคอจะปีไหม เอาผมกับซอยได้ซ้ำที่ผมซอยได้เด้อ
ขอบคุณหลายขอบคุณหลายหลาย
อืม
อืมพอดีละมื้อแรกเงินเดือนออก
แรง
คนละเล็กคนละน้อย
ก็ยอกว่าหยอก
โอ้แม่นตัวละ
<laughs> เออมื้อแรกเงินเดือนออกพอดี
เออแม่น มื้อแลงเงินออก
เออเนาะ
เออ
มือแรกเงินออกก็ดีครับ
แม่น แลงเงินออก
แม่น เดี๋ยวโอนอีกสองพันนะครับ พี่ขวัญซอยพันหนึ่งผมก็ซอยพันหนึ่งพอดีมันมีเงินซ้ำนี่พี่น้อง
แม่น
มันมาตัวดอก
นี่ครับขวัญชยางกูลช่วยไปหนึ่งพันนะครับ
อันซอยนี่ว่ามันซอยอันอันนี้เลย
แล้วก็ โอ๊ตรังสิมันซอยไป ซอยนี่บ่แม่นบ่
ซอยก่อนซอยก่อน
ซอยก่อนเด้บ่แม่นว่าอันนี้เด้เออ
ไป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 
ซอยก่อนเด้
แรงเงินเดือนออกเคลียร์
ว่า ไอ้นี่ขึ้นมาซอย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 ไอ้กับพ่อขึ้นแล้วพ่อเรียนเนี่ย
อืม <laughs>
มือแรงเงินออกเคลียร์
มา
แม่มันมันแรงตลกเรื่องไหม ยิ้มออกมาเนาะไอ้ข่อย
บอกออกก็ได้ก็บอก
อืม
แต่ว่าเธอเด็กที่ตอนบอก
จะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนาะหน้าหน้าเวทีหลังเวทีเนาะมัน
เออ
เขาเขารู้เหมือนกันว่าไอ้เราเป็นยังไง
เรา แม่นแม่นครับ นี่ก็ท่านะครับผม ท่าเพิ่นนับเงินนะครับ
เพราะว่าแม่เพิ่นกัดนะครับผมแบ่งแบ่งซ่าแล้วเมื่อไหร่ละแล้วแม่เพิ่นกำลังหาไป
นับเงินสด อันนี้เป็นเป็นเงิน อันนี้เป็น เป็นเงินมาลัยของพี่เก๋เองนะครับ เงินมาลัย
อะไร
มาได้น่าจะเก็บสะสมบ่นี่เห็นได้มือละพ่วง
เก็บสะสม
มือละห้าร้อยมือละพัน
สะสมครับสะสมสะสม
สะสมมา บ่มันก็สิเติมน้ำมันเติมหยังไปแหน่นั่นล่ะ อืม เพิ่น
เมื่อเมื่อ อย่างนั้นติดตัวอยู่เหมือนกัน
เพิ่นก็ ไปนะครับ
เหตุการณ์บ่คาดคิด อุบัติเหตุ
แม่น
นี่แหละครับพี่น้องอุบัติเหตุมันไม่มีใครที่อยากจะให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว ไม่เล็กขึ้นเสียงว่าเรื่อง
แม่น
อุบัติเหตุมันสิเป็นเล็กมันสิเป็นน้อยไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นครับพี่น้องแต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ
ในเมื่อเราอยู่ร่วมด้วยร่วมกันแล้วเราก็ต้องมาแก้ไขปัญหาแต่ว่าครอบครัวครอบครัวเดียวกันครอบครัวหนึ่งครอบครัวใหญ่เนาะ
แม่น
เพื่อนเพื่อนนั่งอยู่เลยครับ ดีเลยดีเลย เราเขาเขาก็ต้องรับผิดชอบเนาะแต่ที่เขารับผิดชอบเป็น
อืม
เขารับผิดชอบเรารับผิดชอบ มันไม่อะไรเกิดหรอก
แม่นอ้าย
มัวแรงตามเฉยเฉย เงินตัวที่เก็บได้ที่ไหน ถ้าตัวก็ กำนัน ไปไปมีสองสามร้อยแบบ วู้ใจ เขาดาวนี้เขาเขาเด้อเขาไม่ยามแบบว่า
<laughs>
เขาแล้วหาวัน
อา
ครบไหมป๋า ร้อยสองวัน
หายางมัด
อันแรกเป็นแบงค์พัน
อะไรเป็นพันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอายางนะอันนี้อันนี้พันหนึ่ง
อืม
อันนี้เป็นสองพัน สองพันอันนี้เท่าไหร่
เก้าร้อย แปดสิบ
สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้า
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
อันนี้ขาดยี่สิบบาทจะได้สามพันเนี่ย
ขาดยี่สิบบาท
อืม อ่ายี่สิบบาทเอาเอามาใส่ใส่ย่างกูล
บาทเป็นสามพัน
สามพัน
แล้วนายจะโอนให้ยายเท่าไหร่
สองพัน
แม่นครับโอนนะสองพัน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นห้าพันพอดี
เป็นห้าพัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวขาดยี่สิบ
อายแล้ว
สามพัน
ยันอยู่
อืมแม่น
ต้องห่วงไม่ต้องกลัว
เอ่อเจ้าหน้าที่เป็นพยานอยู่ครับ บ่ต้องห่วงครับ
ฝากขอตา
เออฝากข้อแล้ว
อาเจียอาเจียปีไม่กินลอตเตอรี่
แกบ้านพ่อแม่ป้าได้ยิ่งนะบอกแกอีกรอบหมื่นกว่า
ตาก็ตั้งตาก็ตั้ง
เราก็ไม่อยากจะเป็นอะไรรถโรงงานเนี่ย มันต้อนหน่อยนึงได้กันไหนโรงงานเนี่ย
อืม
จ้องเลยแหละ
ไอ้ก็ว่าเกิดเนี่ยผมบ่มีเงินเนาะ
อืม บ่เฮาบ่มีอยู่แล้ว
ว่าถึงย่ำได้มาไล่กับคอยได้อยู่แต่ช่วงนี้ช่วงนี้มันรอแหล่จังหน่อย
อันนี้สามนะครับผมโอนอีกสอง
โอ้ยสองมีพี่น้องมีเงินซ้ำนี่แหละ
เออนี่ครับเลยบัญชีเด้อของคนรังสิมันปาด
โอ้
สมัยเนี่ยไม่ใหญ่ธรรมดา
สุดยอดเลย
สมัย
เนี่ยแม่แม่มันสแกนพร้อม
ลูกทำให้ลูกมันให้เพชร เวลาไปขายของลูกบอกว่าแม่ทำอันนี้ไว้ให้ก็สแกน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้
อ่ะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูป
อ่า
ได้ไหมครับเอ้ยถ่ายว่าพี่ข้ามหมดแล้ว
เขาไหมยายสมมติว่าเงินเขาไหม
เรา
เออเขาแล้วโอเค
อ่าโอเคครับผม
ครับผม
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยขอถ่ายรูปด้วยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปที่นึง
เป็นพยานหลักฐานนะครับผมพยานหลักฐาน
พยานพยานพยาน
ไปชย่างกุลเป็นพยาน
เป็นหลักฐานนี่ไงสองพันนี่
เออเงินเขาแกแล้วถ่ายเก็บโทรศัพท์ก่อนจะถ่ายรูปไว้
อ่าโอเค
เออยิ้มเลยยิ้มเลย
อ่า
เด็ดแล้ว อ่าหันหน้ามองกล้องหน่อยจ้า เออยายถ่ายไว้ก่อน
อ่า
อ้าวหนึ่งสองสาม
อ่า
โอเคเรียบร้อย
โอเคครับ
ได้ครับได้ครับ
ใหญ่กันครับผม
ตอนนี้รถไอ้
เดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะหาคณะมาเรียน
โอ้ย
เรียนได้นะ
เยี่ยมคนนี้พร้อมเลย
จำได้
ให้เงินคืน
อ่า
ค่า
ให้ติ๊บให้ติ๊บ
ลอตเตอรี่ให้ติ๊บขึ้นมาห้าพัน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้รางวัลที่หนึ่งจะหาคณะมาเรียน
เอารางวัลที่สองก็ได้มั้งแม่
เออ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งของผม
อ่าขอบใจมากผู้ช่วย
ครับผม
รวยรวยลูกให้รวยรวย
ครับสวัสดีครับแม่
เอาตัวช่วยมาช่วยเอา
ไปเบิ่ง
ครับครับครับ
โอ้ย พอดีมาพ้อกัน
แต่บ่มีข่อยจะเฮ็ดจังไดเอานี่
จะรอรอครับ
อ้ายจะบ่โทรหาไผเลยบ่
โทรอยู่คนมารับ
ไปอยู่แต่กระจกมันพังอยู่ตอนนี้
เออ
บางคนครับ
นี่ครับ ครับรถนะครับผม
ผมขอเอง
อืม ไปแนวไหน อันยูเทิร์นนี่บ่
อ่ายูเทิร์นปั๊บ บาดนี้เขาเขาเขาจอดเขาจะยูเทิร์น
อ่า
แต่เขาแซง
อ่า
แต่ดีนี่เขาจะตั้งเลย
โอ้ไอแซงมาทางพี่แซงซ้ายมาพี่
ว่าเขายูเทิร์น
อ่า
เขาก็ต้องแซงมา
อ่า
ได้เห็นข้างหลัง ตั้ง
อืม
เอ้าจะได้เดินทางปลอดภัย
ครับผม
ไปบอกกันอยู่งานนะครับ
ครับผมครับครับ
ปลอดภัยครับ
ครับปลอดภัยครับไปครับ ครับ มื้อแรกเจอกันครับผม ครับก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับผมน้ำใจ เออ
แต่รีบตูนโอ้นั่งตั้งแต่หกโมงพุ่นเนาะ ไม่แกอาจจะยังไม่เป็นเพื่อนหรือเปล่า
บ่ดอกอันช่วงนี้มันเป็นเวลานอน เวลานอน อืม นะครับผม
โอเคครับพี่ครับ
คลิปนี้ไว้สำนีแล้วกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดีครับ